อ่ะเจอกันยามสายๆพี่น้องอีกคลิปหนึ่ง อืมก็ เล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมพี่น้องเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิม อืมก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นู่นเพราะว่าฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ดูพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นู่น รถตัดอ้อยพี่น้องเออรถตัดอ้อย เขากำลังตัดอ้อยอยู่ เออกะ คือว่าเนาะคือ <coughs> ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการรณรงค์เออไม่ให้เผา อืมห้ามเผาเออก็เลย ก็ตัดอ้อยหรือว่าทำเกษตรอิหยังกะ ก็ไม่ให้เผาเอองดการเผาเขาก็เลยใช้ รถตัดอ้อย เออกะ มาเลาะ เบิ่งไร่เบิ่งนาพี่น้อง อืมแต่ก็ไม่อยากมาเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามาแล้วก็ <laughs> คือว่าเนาะคือราคาข้าวช่วงนี้กะ มันบ่เป็นราคาเออสำหรับชาวนาเราก็โดยเฉพาะนาปังก็คือว่าแหละ ก็ ท้อแท้ตอแต้หมดหวังสิ้นหวัง เออเหนื่อยหน่ายกับราคาข้าวที่เป็นแบบนี้ เออราคาข้าวลดลง แต่ว่า ราคาต้นทุนอืมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าน้ำมัน หรือว่าอุปกรณ์ทางการเกษตรราคาสินค้าอย่างอื่นนี่มันกลับเพิ่มขึ้น ตรงกันข้ามนั่นแหละเอาจั่งซี้ซะ เออมันก็เลยแบบเฮ็ดให้ เกษตรกรชาวนาเรานี่ แนวใดล่ะคือ ขาดทุนซ้ำซากล่ะเนาะ เออเพราะฉะนั้นก็ จักสิเฮ็ดแนวใด อืมไม่รู้จะแก้ยังไง เออมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไอ้แนวใดล่ะ เฮ็ดอิหยังบ่ได้นั่นแหละเออแม่นบ่พี่น้องมันทำอะไรไม่ได้น่ะ เออถึง ยังไงล่ะคือ มันผมว่ามันมันเป็นปัญหาเรื้อรังอ่ะเป็นปัญหาเรื้อรัง เออแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละรัฐบาลกะ ไม่มีนโยบายที่มันมันชัดเจนเออเกี่ยวกับราคาข้าว เออแต่ว่าคลิปนี้นี่ เดี๋ยวสิ พามาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาดูไอ้ ไอ้ วิธีการเออในการ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มมูลค่าพี่น้อง เออเพิ่มมูลค่า ในนาของเฮานี่แหละก็คือ การปลูกต้นไม้ไว้พี่น้องเออการปลูกต้นไม้ไว้ เออคือมันมีไม้ชนิดหนึ่งพี่น้องไม้ชนิดหนึ่งที่ มัน คือยิ่งยิ่งอนาคตนี่ อนาคต ยิ่งมีค่าสูงเอาจังซี่ซะ อ่า ก็อย่างเช่น นี่เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูไม้ที่ผมแนะนำ มันก็คือไม้ประดู่พี่น้องอ่านี่ไม้ประดู่อันนี้ปลูก ปลูกห้าปีพี่น้อง อันนี้ห้าปีต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แต่อันนี้เป็นเป็นนาของลุงของผมเองเออผมเลยผมเคยลงคลิปให้พี่น้องดูแล้วแหละ เอออันนี้นาลุงของผมเองนี่ แกปลูกไม้แดงไม้พยุง ไม้ประดู่ไม้สะเดา เออแต่ทีเนี้ย ไม้ที่ผมแนะนำนี่ คือไม้ประดู่ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยอันนี้ไม้ห้าปีนั่นนี่พี่น้องเออไม้ประดู่ต้นห้าปีนั่นนี่ เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะ น่าจะหกนิ้วพี่น้องเออน่าจะหกนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางไม้ประดู่ ห้าปีอ่ะ เออ ใหญ่เร็วเด้พี่น้องใหญ่เร็ว เออคือไม้ประดู่เนี่ยผมว่ามันเป็นไม้ที่ เป็นไม้ที่น่าลงทุนพี่น้องมันเป็นไม้ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือบ่มีขาดทุนดอกถ้าไผปลูกไม้ประดู่นะเอาจังซี่ซะแม่นบ่คือมัน ไม้อย่างเช่นไม้พยุงเนี่ยเห็นบ่ ไม้พยุงนี่ผมว่า คือไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันมันมันจะมีค่าเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันไม้พยุงเนี่ยมันเป็นไม้กระแสพี่น้องไม้กระแส อืมแม่นบ่พอมันเป็นไม้กระแสนี่ มันเลยไม่มันเลยมีความบ่แน่นอนเออผมผมจำความได้เลยว่าสมัยก่อนนี่ไม้พยุงนี่ บ่มีประโยชน์หยังพี่น้องเออบ่มีประโยชน์อิหยัง อืมเฮ็ดเรือนก็บ่ได้เฮ็ดบ้านก็บ่ได้ เออคือถ้าไม่มีประเทศจีนเข้ามาซื้อนี่ เขาบ่เอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ก็คือสิบ่มีราคาไม้พยุงน่ะ ผมจำได้เลยไม้พยุงน่ะเอาไปเผาถิ่มเออเฮ็ดถ่านก็บ่ดีเออเฮ็ดทำอะไรที่แบบ โอ้ยบ่มีไผอยากได้นะพี่น้องไม้พยุงน่ะ เออแต่ว่าไม้ประดู่นี่ผม ผมจำความได้นี่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยพี่น้อง เออเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์อิหยังนี่ มีประโยชน์พี่น้องเป็นไม้ที่คนเขาต้องการเออ คือมันเป็นไม้ที่ ไม่มีวันตายพี่น้องปลูกไปเลยพี่น้องไม้ไม้ประดู่โดยเฉพาะไม้ประดู่นะคือถึงถึงเขาถึงไม่มีคนซื้อเนี่ย ไม้ประดู่ก็สามารถทำบ้านได้พี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ การลงทุน การลงทุน เกี่ยวกับต้นไม้นี่ถ้าจะปลูกไม้ แล้วเราจะหวังใน อนาคตสิบห้าปียี่สิบปีนี่ ไม้ประดู่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เออ บางคนก็สิบอกว่าโอ้ยปลูกไม้ยางปลูกต้นยางนา ยางนาพี่น้อง ยางนานี่ ถ้าต้นไม่ใหญ่จริงนี่บ่มีราคาเลยพี่น้องเออไม่มีราคานะ เพราะว่าอย่างเพราะว่า มันเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ลายไม้มันไม่สวยพี่น้องเออ มันทำได้แต่บ้านอย่างเดียวเออทำบ้านก็ ไม้ไม้ยางนาก็มันมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งอีกแหละเออมันบ่คือไม้ประดู่พี่น้องมันบ่คือไม้ประดู่ไม้ประดู่มันเฮ็ดได้สารพัดพี่น้องเออแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยไม้สักมันก็ทำได้ไม้สักนี่พี่น้องไม้สักนี่ถ้าปลูกบางพื้นที่ที่มันสภาวะอากาศมันไม่เอื้อเนี่ยมันก็บ่ลงแก่นคือกันพี่น้องเออมันก็บ่ลงแก่นมันก็แคะแก่นคือกันเดะแต่ไม้ประดู่นี่มันมันเกิดได้ทุกพื้นที่ทั่วทุกภาคอีสานเออทั่วทุกประเทศเออทั่วทุกภาคของประเทศไทยละไปไม้ประดู่มันเป็นไม้พื้นถิ่นเออคือจั่งไม้พะยุงนี่บางคนปลูกไม้พะยุงนี่บางพื้นที่มันก็บ่ลงแก่นก็มีเด้พี่น้องเออแต่ไม้ประดู่นี่ผมผมสังเกตดูเนี่ยมันเกิดทั่วทุกภาคของประเทศไทยพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่แล้วก็เกิดทั่วทุกภาคโตเร็วด้วยแล้วก็มันมีความต้องการอีกเออมันทำได้สารพัดประโยชน์นะพี่น้องเออแต่ว่าเราปลูกไม้อย่างอื่นนี่อย่างเช่นไม้พยุงเนี่ยเนี่ยไอ้ที่เป็นกระแสเนี่ยเออเขาบอกว่าปลูกแล้วนี่ไม้พยุงอันนี้ก็ไม้พยุงคือกันปลูกแล้วนี่มันมันขายได้ราคาดีคือขายได้ราคาดีแต่มันต้องให้คนอื่นมาซื้อไงพี่น้องเออสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็บ่ได้เห็นบ่พี่น้องเห็นต้นมันไหมมันเป็นมะง่องมะแง่งนี่เห็นบ่เห็นไหมเนี่ยอันนี้นี่ผมจะพูดในในเชิงไอ้ธุรกิจนะพี่น้องอ่าในเชิงธุรกิจก็คืออะไรก็คือการขายไม้เพื่อหาผลกำไรนี่แหละพี่น้องเออคือไม้ประดู่มันเป็นไม้ที่น่าลงทุนเออแต่สำหรับไม้พยุงนี่ถ้าเราจะเอาไปทำในเชิงธุรกิจนี่ถ้าอนาคตนี่เขาบ่มาซื้อเฮาเดะเออสิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะแม่นบ่เออบางคนก็บอกว่าแปรรูปขายเองแล้วถ้าเราแปรรูปไม่เป็นล่ะเออก็จบอีกคือเก่าแต่ตรงกันข้ามถ้าเป็นไม้ประดู่เออคนเขาต้องการเอาไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ได้พี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าวิธีการปลูกต้นไม้การลงทุนเกี่ยวกับต้นไม้นี่ผมแนะนำว่าประดู่เนี่ยคือที่หนึ่งเออประดู่ที่หนึ่งเออรองลงมาก็คือไม้สักทองเออไม้สักทองนะอันที่สองเพราะว่าไม้สักทองกะคือมันก็ทำบ้านได้พี่น้องทำบ้านทำเฟอร์นิเจอร์ได้เอออันที่หนึ่งนี่ไม้ไม้ประดู่เอออันที่สองคือไม้สักทองส่วนอันที่สามอันที่สี่อันที่ห้ากับพี่น้องก็ไปเลือกเอาอืมแต่ว่าหนึ่งกับสองนี่คือมันเป็นไม้ที่ยืนพื้นอยู่แล้วคือไม่มีวันตายพี่น้องอืมที่หนึ่งประดู่ประดู่นี่แนวใดก็ได้พี่น้องเออปลูกนะบ่มีหลุบบ่มีขาดทุนดอกพี่น้องเออไผสิปลูกไว้ก็แต่ว่าหลักการปลูกไม้นี่คือ ระยะห่างมันต้องได้พี่น้องเออระยะห่างมันต้องได้ อันนี้มันก็เริ่มถี่แล้วเนี่ย เห็นบ่ใบมันเริ่มชนกันแล้วนี่เห็นบ่ ใบมันเริ่มชนกันแล้วเออแล้วก็คันนาเนี่ยมันก็เริ่มเล็กแล้วเนี่ยต้องดันคันนาเพิ่มแล้ว เออคือปลูกสิปลูกต้นไม้นี่คันนาสิต้องใหญ่ๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง เออก็ก็ดีกว่าเราจะ เหมือนที่ผมเคยบอกคือเฮ็ดนามา สิบปียี่สิบปีสามสิบปี มันก็ได้แต่เฮ็ดนานั่นแหละพี่น้องเออแต่ถ้าเราดันคันนาให้มันใหญ่เออดันคันนาให้มันใหญ่ แล้วก็ปลูก ต้นไม้ใส่คันนา เออแต่ว่าอย่าไปเหลื่อมแดนผู้อื่นเด้อเออต้องปลูกขยับขยับมาในแดนของตัวเองพี่น้องเออเพราะว่าต้นไม้นี่ อย่างน้อยนี่มันจะแผ่เออออกด้านข้างนี่อย่างน้อยเนี่ย ฝั่งละสามเมตรนะพี่น้องเอออย่างน้อยเป็นอย่างต่ำอ่ะฝั่งละสามเมตรนะต้องเผื่อนะ เออเพราะฉะนั้นนี่ เฮาก็ต้องไอ้ กะระยะปลูกดีๆพี่น้องอืมกะระยะปลูกดีๆก็อย่างน้อยก็ต้องระยะห่างเนี่ยถ้าฝั่งละสามก็ต้องเป็นระยะห่างก็ต้องหกเมตรนะเนาะเออแม่นบ่หกเมตรเป็นอย่างต่ำเออถ้าปลูกต้นไม้นี่เพราะว่าอนาคตนี่ ต้นไม้มันจะแผ่กิ่งก้านสาขานี่คือจังเห็นบ่ เหมือนต้นพะยูงเนี่ยต้นเล็กๆเองแต่ว่ามันแผ่ออกสองข้างแผ่ออกสี่ด้านเนี่ย มันต้องเผื่อไปอีกเออฝั่งละหก ฝั่งละสาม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 เออแม่นบ่อันนี้ต้นนี้ก็ฝั่งละสามฝั่งละสามก็ อย่างน้อยๆนี่ต้องเป็นหกคูณหกพี่น้องหกคูณหกเมตรเออแล้วต้นไม้มันสิใหญ่มันสิโตดีเออ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้องเออสำหรับอนาคตที่ใครจะ เฮ็ดการเกษตรเออปลูกไม้ ประดู่เสริมๆไปก็ดีเหมือนกันพี่น้องเออเพราะว่าถ้าเราไปทำ เฮ็ดนาโล่งๆแบบนี้เนี่ย ยี่สิบปีสามสิบปีมันก็จะเป็นนาโล่งแบบนี้แหละพี่น้องเฮาก็เฮ็ดนาคือเก่าเออแต่ถ้าเราปลูกต้นไม้เสริมใส่ เออตามคันนา เออมันมันมันช่วยเพิ่มมูลค่าเด้พี่น้องเออช่วยเพิ่มมูลค่า อืมก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเออเพราะว่า สุดท้ายแล้วนี่เฮ็ดนามันก็ได้แต่นาเออแต่ราคาข้าวมันก็ยังบ่เป็นราคาคือเก่าเออแต่ถ้าเราปลูก ต้นไม้เสริมๆไปนี่อย่างน้อยๆนี่พี่น้องเออตัดเผาถ่านก็ได้แม่นบ่เฮ็ดเถียงเฮ็ดกระท่อมเออถ้ามันต้นใหญ่จริงๆก็โอ้ยขายได้ต้นละหมื่นต้นละสองหมื่นก็โอ้ย อย่างน้อยมันมันก็พอเห็นตัวเงินขึ้นมาบ้างพี่น้องเพราะว่าปลูกต้นไม้มันไม่ได้ดูแลอะไรยากมากมายพี่น้องปุ๋ยเฮาก็บ่ได้ใส่เออมันขึ้นธรรมชาติมันหากินธรรมชาติของมันเองเฮาบ่ได้ลงทุนทุกปีเออเบี้ยไม้กล้าไม้ก็ต้นละสิบบาทแค่นั้นแหละปลูกทิ้งทิ้งไปเดี๋ยวมันหากินเองมันใหญ่ขึ้นมาเองพี่น้องเออมันไม่ได้เป็นโรคเป็นเชื้อราอะไรเออก็ลองพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกพี่น้อง เออการเพิ่มมูลค่า เออสำหรับไอ้การเฮ็ดเกษตรคือว่าล่ะปลูกเสริมๆกันไป เออโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังซ้ำนี่ล่ะ